สวัสดีค่ะพี่น้อง จ้า มื้อนี้ยายนงบ่ไปเก็บเห็ดเด้อจ้าพี่น้องเซาเก็บเห็ดแล้วค่ะเพราะว่าเห็ดมันหมดแล้วเนาะจ้าเนาะก็เลยสิเข้าสวนเก็บพริกจ้า กลับมาจากอันป่าเห็ดแล้วก็มาถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้องกะ มาเข้าเบิ่งสวนพริกจ้าพี่น้องเบิ่งแน่มาเบิ่งบักพริกซอยข่อยจ้าพี่น้อง บักพริกข่อยดกคักดกแน่จ้า พุ่นน่ะจ้าเบิ่งแน่ พุ่น พุ่นจ้ามาเก็บบักพริกซอยกันเด้อจ้าพี่น้องมันสุกมันอัน สุกคักจนสิโลนแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ มาจ้า บ่ได้อยู่หลายมื้อหลายวันเนาะจ้ะเนาะกลับมาจากเก็บเห็ด กะบักพริกกะสุกแล้วจ้าเริ่มสุกไปละหลายแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเบิ่งต้นนี้ก็แห้งดกค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ จ้ะ มาเด้อพี่น้องมาเก็บบักพริก พริกดกมากเลยจ้า เบิ่ง พาพาเบิ่งซะก่อนจ้าพี่น้องเดี๋ยวยายนงสิเก็บ มันสิได้หลายปานใดพริกงวดแรกจ้าพี่น้อง สิเริ่มเก็บงวดแรกเนาะจ้ะเนาะ ค่ะแล้วก็สิพาไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งป่าหนึ่งอ่าป่าพริกอีกสวนพริกอีกสวนหนึ่งบ่ทันได้บ่ทันได้สุกขนาดนี้จ้า ยังดิบๆอยู่เลยเพราะว่าสวนนั้นปลูกที่หลังเนาะจ้ะเนาะสวนนั้นอยู่นอกบ้านจ้ะบ่ได้อยู่ในบ้าน แต่ว่าสวนนี้อยู่ในบ้านจ้ะ นี่ซุ่มที่ปลูกก่อนเนาะจ้ะเนาะ เริ่มสิสุกมาแล้วจ้ะ บาดนี้ยายนงสิเก็บพริกเก็บเข้าสวนเข้าหัวเข้าสวนเด้อจ้าบาดที่นี่ ก็บ่ได้เข้าป่าเห็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเห็ดมันว่ายมันหมดไปแล้วจ้า คงจะเป็นปีหน้าพุ่นละจ้าพี่น้องคันเห็ดนั่น จ้า นี่ล่ะค่ะแล้วก็มาเบิ่งต้นนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจังเก็บจ้าพี่น้องอันนี้ผักอีตู ต้นนี้อยากเหี่ยวๆจ้าพี่น้องนี่ แต่ว่ากะดกแต่ว่ากะสุกคือกันจ้า อืม ต้นนี้อยากเหี่ยวไป หรือว่าสงสัยสิหมดหมดอายุมั้งมันสุกหมดทุกหน่วยแล้วเนาะจ้ะเนาะบักพริกพันธุ์นั่น พันธุ์หน่วยใหญ่ๆไหมจ้ะพี่น้องนะ พริกบ่บ่หวานมีเผ็ดอยู่แต่ว่าหังเป็นพันธุ์นี้เนาะจ้ะเนาะนี่ พันธุ์หน่วยใหญ่ๆนี่จ้ะพี่น้องนี่ เก็บไปก่อนก่อนสิไปอันเมืองโคโลราโดนั่นยายนงก็เก็บไปแล้วเด้จ้านี่เก็บไปใส่ตู้ไว้แล้ว งวดหนึ่งสิบสองสิบสามหน่วยต้นเดียวที่มันสุกเนาะจ้ะเนาะกลับมาข้าวนี่ สุกอีกแล้วจ้ะแต่ว่าก็เหี่ยวสงสัยสิหมดอายุไข เนาะจ้ะ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะ ต้นนี้ก็บ่ค่อยดกค่ะบักพริกเหลืองนี่บ่ค่อยดกจ้ะ อืม นี่จ้ะต้นที่มันดกที่สุดจ้ะพี่น้องมาเบิ่งบักพริกข่อยต้นนี้มาเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่นน่ะซุปเปอร์ฮอตข่อยแม่จ้ะพี่น้องมาดกให้ดกเงินแท้ เบิ่งเบิ่งหน่วยนะจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งข้างล่างนี่แม่จ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ดกให้ดกเงินจ้ะพี่น้อง ทั้งดิบทั้งสุกจ้ะซุปเปอร์ฮอตข่อย เบิ่งแน่ค่ะ ดกอีหลีเด้ ว้ายอุ้ย ขอโทษจ้ะ เมื่อไปตำกล้อง งาบักพริกไปตำกล้อง หรือสินี่เบิ่งแน่จ้ะหลวงโลนแล้วก็มีจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่ พุ่นน่ะ ว้ายพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะเต็มอยู่หั่นน่ะ พุ่นน่ะ นี่จ้ะเดี๋ยวเอาอันนี้อันดึงไว้ได้จ้ะเอาเสือกดึงไว้นี่ ลักลักดึงไว้มันโค่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะอันอันอันมือใดพายุมาก็สิลมมันหนักหน่วยมันเนาะจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะจ้ะมึงนี่ เฮ้ยงานน้อยๆแน่ๆก็เป็นเหมิดจ้ะพี่น้อง มึงนี่ ว้าย พริกอีหยังมาไปดกแท้เขาบ่เคยปลูกบักพริกดกปานนี้ ปีนี้ดกคักดกแน่จ้ะพี่น้อง นี่แม่นี่แม่ พุ่นน่ะค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งงานี่งานี่น้อยเบิ่งนี่จักหน่วยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะว้าย มาดกแท้จ้า บักพริกซุปเปอร์ฮอตข่อยดกคักดกดีจ้าพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งสอนน้ำกันจ้าพี่น้องเบิ่งแน่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ <laughs> สอนบักพริกเบิ่งแน่ เบิ่งงานี่อีกจ้า ว้ายงานี่เริ่มสิสุกแล้วนี่เริ่มแล้วจ้า พุ่นน่ะ โอ้ย ดกให้ดกเงินแท้ค่ะเบิ่งแน่ มาจ้าไปเก็บกันจ้าพี่น้อง มา ขอไปเอากระตามาใส่ก่อนจ้าเริ่มเก็บนะจ้า ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อจ้าพี่น้องบักพริกข่อยดกดกจ้า เก็บบักพริกอัน เก็บอันสวนนี่แล้วก็จังสิไปชมอีกสวนหนึ่งเนาะจ้าเนาะสวนนั้นอยู่นอกบ้านเนาะจ้าบ่ทันได้สุกดอกสวนนั้น จ้าไปเอากระตามาเก็บก่อนจ้าพี่น้อง แดดปานนี้ก็มียุงอยู่เนาะยุงก็บินโยงโยงอยู่ แดดร้อน ยอดพริก ใบพริกยอดพริกกำลังเหี่ยวลงอ่ะแดดคักหลายเมืองอันนี้เนาะจ้ะ แดดร้อนร้อนค่ะพี่น้อง ที่สิบเอ็ดโมงนี่ สิบเอ็ดโมงเช้านี่ก่อนเที่ยงนี่เบิ่งติใบพริก กำลังเหี่ยวลงแล้วจ้ะ ถูกแดดเหี่ยวแดดซื่อๆเด้บ่แม่นเหี่ยวสิตายเหี่ยวแดด อืม เก็บพริกซอยกันจ้าพี่น้อง นี่ล่ะค่ะชีวิตยายนงคนต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตบ้านๆจ้าพี่น้อง ชอบอยู่กินแบบบ้านๆชอบดำเนินชีวิตแบบบ้านๆจ้า บ่ได้ทำตัวแบบหรูหราไฮโซอิหยังดอกค่ะยายนงบ่ถนัดเนาะจ้ะเนาะถนัดแบบบ้านๆแบบกันเองจ้า เป็นถนัดเรื่อง แบบ ไป เข้าป่าเก็บเห็ด ไปฮั้วไปสวนปลูกผักปลูกมีนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ดำเนินชีวิตอยู่ต่างแดนกับแบบบ้านๆคือเก่าล่ะจ้า โอ้ยดกคักดกแน่ พริกแต่ละต้นนี่แม่จ้าพี่น้อง ดกโพดดกโพจ้ะ อ่ะสิได้เก็บอีกจักสองเทื่ออยู่ดอกจ้าซุ่มบ่ทันสุกนี่เนาะจ้ะ อืม คือหยาบแท้ กรรไกรตัดก่อน หยาบหยาบ อืม อืม ตัดให้มันอันโลนลงพุ่นหน่วยมันใหญ่มันขวนกะหยาบจ้ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวยังเก็บเอาค่ะ นี่ พุ่นน่ะหน่วยใหญ่หลายก็สิเต็มตาแล้ว พันน้อยพันใหญ่ผสมกันไปค่ะเอาแต่เลือกเอาแต่หน่วยสุกๆจ้ะพี่น้องไปเก็บต่อจ้า พุ่นน่ะจ้ะ อ่อนเนาะ โอ้ย พุ่นน่ะ เป็นคู่คู่เป็นคู่คู่ พริกนี้จะเป็นคู่คู่ ลูกสุก ถ้าบ่เก็บมันก็ร่วงก็โลนลงเนาะจ้ะ หน่วยบักพริกแม่ อ่อนเนาะจ้ะ พริกนี่เก็บง่ายง่าย อืม บักพริกพันธุ์นี่เก็บง่ายจ้ะ ขวนมันพลอยพันธุ์นี่ ตัวแห้งกับคูเราเด้นี่ พูดน่ะ หน่วยบักพริกแม่ จะสะอ่อนเนาะ จ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ ที่เต็มตาข่อยแล้วจ้ะพี่น้อง เก็บงวดแรกนี่สิเต็มตาแล้วจ้ะ พูดน่ะ สิล้นกระตาแล้ว อันพันน้อยอยู่ตารางพุ่นพุ่นอยู่ใต้ สมกันอยู่พุ่นพุ่นพันน้อยๆที่เก็บที่แรกนี่จ้ะพุ่น หน่วยบักพริกน้อย หลายพันจ้ะผสมกัน อันนี้คือพันธุ์ขี้หนูหอมจ้ะพี่น้องนี่ นี่พันธุ์น้อยนี่น้อยนี่ นี่คือพริกขี้หนูหอมค่ะ นี่โอ้ยหักออกมาเลยเป็นงาพุ่น มันพลอยจ้ะนี่ มันไม่เหนียวมันไม่หยาบ มันพลอย ต้องคอยดึงจ้ะพี่น้องนี่ต้องเอากรรไกรนั่น ดึงออกมาก็หักออกมาเป็นงาจังสิจ้ะเดี๋ยวยายนงจะเอากรรไกรตัดเนาะจ้ะ เอากรรไกรนี่ตัดเอาทีละน้อยละน้อยหน่อยๆมันเจ็บยากเนาะจ้ะ เต็มกระตาแล้วบักพริกข่อย จ้ะ ค่อยๆเก็บเอาก่อนพี่น้อง ผลงานมื้อนี้จ้ะสำหรับเก็บล็อตแรกจ้ะพี่น้องพริกหลายสายพันธุ์จ้ะพี่น้องพันธุ์ซุปเปอร์ฮอต นี่พันธุ์ซุปเปอร์ฮอตเด้อจ้ะสีส้มๆนี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็พันธุ์ชี้บ่แม่นชี้ฟ้าชี้ดินจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้พันธุ์ชี้ดิน <laughs> เพราะว่ามันมันสีลงดิน อันนี้พันธุ์หอมบักพริกอันขี้หนูหอมเนาะจ้ะเนาะค่ะปนกันนี่แหละค่ะแล้วก็บักพริกพันธุ์น้อยอยู่ใต้ๆพุ่นละจ้ะแล้วก็อันพันธุ์ใหญ่ๆนี่ก็คือพันธุ์อัน อันพันธุ์อิหยังบุค่ะจำชื่อบ่ได้เนาะ แต่ว่าก็เผ็ดคือกันเนาะจ้ะเนาะนึกว่าสิหวานบ่หวานเผ็ดคือกันจ้ะ แล้วก็อัน หลายอีกหลายพันจ้ะพุ่นเก็บหลายๆสี่ห้าหกพันจ้ะพี่น้อง อืมปนกันนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะมื้อนี้ได้ตาหนึ่งเดี๋ยวไปตากแดดไว้ถ้ากินข้ามปีจ้ะพี่น้อง <laughs> ซ้ำนี่ก็กินเป็นปีแล้วเด้ค่ะนี่ <laughs> ซ้ำนี่ก็กินเป็นปีแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้บ่ได้ไปสวนอัน อีกสวนหนึ่งดอกจ้าเพราะว่ามันสายแล้วมันร้อนแล้วเนาะจ้ะเนาะมันเที่ยงกว่าแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนี้เวลาก็ได้เนาะเดี๋ยวมื้อมื้อรุ่นคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พาอีกไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งว่ามันสิสุกใกล้สิสุกหรือยังเนาะจ้ะเนาะสวนนั้นต้องไปอีกไกลจักหน่อยเนาะจ้ะอยู่อันอยู่คนละสวนกับอยู่อันอยู่ในบ้านนี่เนาะจ้ะอันนี้อยู่หลังบ้านจ้ะพี่น้อง อ่าพระจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมที่มาเก็บบักพริกซอยจ้าพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายนงนำเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า